ท่านอ๋อง คิดถึงเรื่องในอดีตมากมายใช่ไหมครับ
ก่อนฮ่องเต้องค์ก่อนสวรรคตเพิ่งจะสามสิบกว่าพรรษา แต่ก็เป็นฮ่องเต้รัชศกแรกที่สวรรคต
อืม
อาวุธไม่อาบเลือด ยากนะ
ยากนักยากเย็นยิ่งนัก
เหตุใดสืออีถึงยังร้องไห้อยู่ล่ะ
อืม เอ้ยท่านอ๋อง ไม่เคยเห็นใครหลอกล้อศิษย์เท่าท่านมาก่อนเลย ทนดูไม่ไหวแล้ว
ข้ายังคิดว่าอาจารย์ถูกฝ่าบาทจับเสียแล้ว
ฝ่าบาทมีพระบัญชาให้จับข้า มีพระบัญชาให้ขังข้าไว้ในวังอีกช่วงระยะหนึ่ง
แล้วจากนั้นล่ะ
กลับซีโจว
ตำหนักซื่อเฉียนเป็นของฮ่องเต้เหตุใดจึงว่างอยู่เจ้าคะ
เพราะอดีตฮ่องเต้สวรรคตที่นี่ พระองค์เกรงว่าจะเสียใจเลยให้คนย้ายไปตำหนักที่เสียนหยาง ตั้งแต่เด็กข้าถูกเลี้ยงโดยฮ่องเต้ ที่นี่เหมือนกัน ดูอะไรเหรอ
สถานที่ที่อาจารย์เคยอยู่ตอนเด็ก นางไม่รู้จักเราเหรอ
เหมือนจะใช่นะ
มาสมทบครั้งนี้นอกจากจำนวนคนน้อยแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าอ๋องน้อยหนานเฉินกลับมาดังนั้นเราต้องปิดบังชื่อเสียงตอนอยู่ในวัง
อืม เหมือนจะอย่างนั้น
เช่นนั้น ข้าไม่เรียกท่านว่าอาจารย์ได้หรือไม่ หากข้าเรียกก็จะถูกเปิดโปงทันที
ก็มีเหตุผล
โจ
iQIYI iQIYI.